โอเคครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับสลักใหม่นะ สลักใหม่คนที่ถามเข้ามาก็ 2-3 คนนะแต่ว่าผมมันอธิบายยากทำเป็นวิดีโอจะดีกว่าละเอียดเยอะกว่านะฮะ ส่วนถามว่าอะไรดีสุดก็อยู่ที่ทีมคุณด้วยนะครับ อย่างทีมเวทก็เราก็เล่นเอาอัตรา skill เล่นเกตอเวกหนึ่งครั้ง อะไรก็เพิ่มการตีปกติอะไรก็บานไปที่ speed เขาจะเล่นอย่างนั้น ส่วนการแสดงผลของออฟนะครับ ทีนี้ อย่างจูดาสผมจะ ใส่แบบนี้เพราะว่ามันยังตอนนี้ยังสุ่มอยู่มันเพิ่งมาครับ มันก็สุ่มไปเรื่อยนะครับ มันจะไม่มีเลือกนะครับ การแสดงผลของมันคือต้อง3เซต3เซตหมายความว่า3ชิ้น3ชิ้นหมายความว่ายังไง ก็คืออย่างนี้นี่เจม3ชิ้นของผม แล้ว3ชิ้นนี้มันยังไงทีนี้ ดูก่อนนะครับ เก่าจู่โจม คำว่าเก่าจู่โจมคือหมายความว่ามัน เป็นของเก่าครับ มันก็คือไม่ดีนั่นแหละครับ ก็ ถ้าเกิดว่าจู่โจมเฉยจะดีกว่าเก่าจู่โจมนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็หาแป๊บครับผม ดูตัวอย่างนี้ก็ได้ เก่าอำนวยกับอำนวย อำนวยจะดีกว่าเพิ่มพลัง 2,000 เก่าอำนวยเพิ่ม 1,500 ส่วนเก่าอำนวยจะลดเสียสะท้อนความเสียหายทั้งหมด 20% อันนี้ก็ 40% ประมาณนี้นะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่า ไม่แสดงผลมันจะไม่ขึ้นสีเขียว มันจะขึ้นแค่ไอ้นี่เขียนเฉยๆว่ามันสามารถทำอะไรได้ แต่จะไม่แสดงผล ประมาณนั้น ถามว่าทำอะไรดีอยู่ที่ทีมของแต่ละคนว่าควรจะเล่นอะไร อย่างทีมเรา speed guild เราจะเยอะมาก speed guild เราเยอะ สถานะผมไม่ค่อยเห็นแล้วนะ รู้สึกว่าออฟจะไม่มีเพิ่มสถานะนะครับ ประมาณนั้น ส่วนอะไรที่นี่ ก็มีกิจกรรมมาก็ทำได้ อันนี้ก็แจก หินผลึกดีนะครับ 4ตัวก็ 8,000 เลยนะ ก็ถือว่าดีกันเลยแหละ สำหรับคนที่ต้องการจะไปตีสัตว์นะครับ วันนี้ผมก็บอกแค่นี้ละกัน ขอบคุณครับ ก็เพราะว่า ผมก็อยากจะบอกมันละเอียดละเอียดผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีนะก็มีดันเจียนก็ช่วยกันตีก็จะใกล้จบแล้วครับ โอเค มีคนตีละ น่าจบแล้วล่ะ มีอีก2ด่านก็จบแล้ว พรุ่งนี้ก็เชื่อกันขอบคุณครับผม